ไว้รอบที่สี่เลยเนี่ยพี่น้อง เทิงดอกไม้เทิงในบักถั่ว เทิงในผักบุ้งพร้อม มันสิออกให้ข่อยบ่นี่ เจ้าว่าใส่ใส่ขวดโหลไว้ น้ำร้อน เอาน้ำอุ่นด้วยนี่ใส่ไว้ แตงกวาอีก รอบที่สี่ บ่รอบวันนี้ก็บ่ได้มีโอกาสเพาะได้เลยจ้า พอเดือนเมษานี่ก็ถึงเวลา ยังก็ถึงเวลาไอ้ อืม แล้วว่ายังไงมันสิบ่ใหญ่ทัน บักบวบฝรั่ง เอาใส่ตะแกรงกรองน้ำไว้ก่อนพี่น้อง เฮ็ดจั่งใดล่ะ นี่ สะเด็ดน้ำไว้ก่อน นี่ บวบฝรั่ง แซ่บคือกันนะพี่น้อง เอามาแกง เอามาผัดก็แซ่บ ปลูกง่ายอยู่ ถ้ามันติด ถ้ามันพอติดเป็นต้นแล้วนะ อันสำคัญมันบ่ทันได้ติดเป็นต้นน่ะติ ดอกดาวเรืองข่อย ข่อยสิเพาะจั่งใดนี่ โอ้ย แมงลัก เดี๋ยวสะเด็ดน้ำก่อนเด้อพี่น้อง เดี๋ยวข่อยสิ นี่ให้มาปลูกให้หมดเลยจ้า อันนี้มาโร่ว่าซั่น อันนี้อิหยังก็บักแซง คล้ายๆบักแซงบ้านเฮาพี่น้อง มาโร่นี่แซ่บคือกัน แกงใส่ไก่ แกงใส่ไก่ใส่เนื้อก็แซ่บกับผักปัง ดอกไม้ก็อยากปลูก เคฟเดซี่ แมงลัก อันนี้ถั่ว ถั่ว ถั่วหยังน้อ จำบ่ได้เด้ประเทศนี้ ถั่วข้าง ถั่วข้างฝรั่ง เดี๋ยวสิเอาอันนี้มาพี่น้อง เดี๋ยวข่อยสิเอาไอ้ ไปเอาหยังก่อน ไปเอาดินมา มาเพาะเลยแหละ นี่หม่องสิไว้เลยเด้พี่น้อง รอบที่สี่แล้ว ตายหมด เบิ่งเปียงนั่น เหี่ยวตุสุตะสะอยู่นั่น ซื้อฝามาครอบไว้ ซื้อไฟมาใส่ให้กับว่านั่น เดี๋ยวสิไปซื้ออิหยังเกาะ ไปซื้อไอ้ไฟที่เป็นไอ้ ที่เป็นไอ้หยังนะ กล่องนี่ที่เป็นว่าฮ้อน ความร้อนนะ ให้มันอุ่นๆไว้ ก็เห็นบ่เห็นบ่แตกออกมา มันเตยเลยบ่ เห็นบ่นั่น รอบ รอบ รอบที่สามเด้นั่น รอบที่สามเด้นั่น รอบสอง รอบนั่นตายแล้ว นี่รอบที่สามก็ยังสิตายอยู่นี่ เปลี่ยนดินให้ ว่าดินเค็ม เปลี่ยนดินให้ ก็คือสิบ่ไหวดอกพี่น้อง ไปทางเขาแล้วเหลืองหมดแล้วนั่น ไปก็ไป โอ้ย เบิ่งผักบุ้งก็ตาย เอ้ย คักเนาะสู จ้า ตายซะจ้า ท้อแท้คือกันเด้อจ้า สวัสดีจ้า